งี้งี้ดูมา
หลังแข่งเลเจนด์เรซ เอลคอนดอร์ บราซาส
จะจะเอารองเท้าของเอลไปตั้งโชว์เป็นถ้วยรางวัลอย่างนั้นเหรอ ก็ก็ก็นะ นี่เป็นถึงรองเท้าของสาวม้าที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้เลยนี่นะ จะจะอยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ไม่แปลกนี่นะ แต่ไม่รู้ทำไมเอลถึงรู้สึกอายๆแปลกๆนะนี่คง ไม่ได้เอาไปทำอะไรแปลกๆใช่ไหมคะ
แค่จะเอาไปตั้งโชว์เฉยๆ เชื่อใจได้เลย ไม่ทำอะไรแปลกๆแน่นอน
หลังแข่งเลเจนด์เรซ สเปเชียลวีค
เออสเปจัง ฉันขอรองเท้าเอ๊ะ
เออ เออ รองเท้าเหรอ
หลังจากนั้นก็ได้รองเท้ามาตั้งโชว์แบบปลอดภัยไร้บาดแผลรอยขีดข่วนใดๆจริงๆเหรอ
หลังแข่งเลเจนด์เรซ ซิมโบลี่ รูดอล์ฟ
ไม่นึกเลยว่าเราจะพลาดท่าพ่ายแพ้ และต้องเสียรองเท้าไปเช่นนี้ แต่ในฐานะจักรพรรดิแล้ว เสียเกลือกใช่ว่าจะทำให้เราเกลือกกลิ้ง จนต้องกัดเกลือ
เออ ขอบใจนะแต่มุกอะไรของเธอเนี่ย
หลังแข่งเลเจนด์เรซ คิงเฮโร่
รู้แล้วนะดิฉันคิงผู้อนุญาตให้คุณเอารองเท้าของดิฉันไปตั้งโชว์ก็ได้ค่ะ ห้ามเอาไปทำอะไรอย่างอื่นเด็ดขาดค่ะ เข้าใจไหมคะ ฮะ ไออย่างอื่นที่ว่านี่คืออะไรงั้นเหรอคะ บอกดิฉันจะไปรู้กับคนเหรอคะ บ้าทึ่มสันดานไพร่
โอ้โห ด่ากันยับยับ แต่ก็น่ารักดีนะเนี่ย
หลังแข่งเลเจนด์เรซ ไทคิแซทเทิล
เออเทนเนอร์ซังกำลังรวบรวมรองเท้าของทุกๆคนงั้นเหรอคะ Amazing
ใช่แล้ว Amazing สุดๆไปเลย
เท่านี้เจ้าบูทคู่นี้ก็ได้อยู่กับทุกๆคน ไม่ต้องเหงา lonely แล้ว
หลังแข่งเรซิ่งเรซ ซากุระ บาคุชินโอ
ถ้าคุณรวบรวมรองเท้าของทุกๆคนแล้วล่ะก็นั้น เท่ากับว่าคุณกำลังตั้งห้องเรียนรองเท้า และเมื่อเป็นเช่นนั้น คุณจะขาดรองเท้าของหัวหน้าห้องดีเด่นอย่างฉันคนนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะซากุระบาคุชินโอ เออหือดูทำหน้า มั่นใจซะด้วย
กูพากย์เชี่ยอะไรอยู่ หลังแข่งเรซิ่งเรซ คาเรนจัง
เออพี่ชาย คือรองเท้าของคารินก็ต้องน่ารักอยู่แล้วล่ะนะ แต่เออ หนูเพิ่งใส่มันวิ่งเสร็จหมาดๆตะกี้เองอะ มันทั้งหนักทั้งแฉะ เปื้อนเหงื่อ เปื้อนโคลนไปหมด เพราะงั้นอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกฉันจะจัดการมันเอง
หลังแข่ง Legend Race Winning Ticket
รวบรวมรองเท้า และตั้งเป็นถ้วยรางวัล การที่คุณได้จะจะได้มันมาแต่ละคู่ คุณต้องผ่านเรื่องราวเคล้าน้ำตา คลุกหยาดเหงื่อ รวมกับคู่หูของคุณไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ พอมานึกดูว่าคุณเก็บความทรงจำที่ล้ำค่าของพวกนั้นเป็น ที่ระลึกให้ช่วยนึกถึงช่วงเวลานั้นแล้ว ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆเลยโห
เอ๋เป็นอะไรไปทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไป
หลังแข่ง Legend Race วอดก้า
โหวอดก้าดูสิอย่างยาวเลย
เฮ้ย ไอ้บ้า ห้ามเอามือสอดเข้าไปนะ แล้วก็อย่าไปดุกดิกดุกดิกแบบนั้นสิ
หลังแข่ง Legend Race โทไคเทโอ
เอ๊ะ พอผมแพ้เลยต้องยกรองเท้าของผมให้งั้นเหรอ ทำไมล่ะ แล้วจะเอารองเท้าผมไปตั้งเป็นถ้วยรางวัลโชว์ททำไมล่ะ แล้วทำไมระหว่างที่คุยกับผมอยู่ต้องถือขวดน้ำผึ้งแบบนั้นด้วยล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ก็ฮัจจิมิของชอบเธอไม่ใช่หรือยังไง
หลังแข่ง Legend Race มายาโนะท็อปกัน
รวบรวมรองเท้าของสาวมะ เอาไปตั้งโชว์เป็นถ้วยรางวัลนนี่ใช่โลกของผู้ใหญ่จริงๆเหรอ มายาไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่ต้องห่วงจะเก็บไว้ให้ดีที่สุด
<laughs> น่ารัก
หลังแข่ง Legend Race เมจิโร่แม็กควีน
รองเท้าของดิฉัน อะไรทำให้คุณต้องกระทำเรื่องไร้ยางอายไร้เหตุผลเช่นนี้กันคะ
ดดิฉันไม่อาจเข้าใจได้เลย นี่หรือว่าจะเป็นการบังคับขู่เข็นจากคุณโกชิป นี่เป็นเหตุผลเดียวที่ดิฉันคิดได้กับการกระทำอันหยาบโดนไร้อะไรทำเช่นนี้ค่ะ
ทำไมต้องระแวงขนาดนั้นด้วย
หลังแข่ง Legend Race ที เอ็ม โอ Opera O
เจ้าอยากจะประดับรองเท้าของเราผู้นี้เป็นถ้วยรางวัลอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าเราเข้าใจความรู้สึกเช่นนั้นดีเลยล่ะ ความปรารถนาที่อยากจะได้ อยากจะครอบครองความงดงามนั่นน่ะ เอ้า จงรับแว่นกันแดดนี้ไปซะสิ เพราะความงดงามเจิดจ้าของรองเท้าคู่นี้ มันเจิดจ้าเปรียบดั่งดวงตะวัน จนช่วงชิงดวงตาของเจ้าได้ไงล่ะ
ได้รองเท้ามายังไม่พอยังได้แว่นเสริมมาอีก เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับคุณโอเปร่า
หลังแข่ง Legend Race ซูเปอร์คลิก
อะไร อย่างนี้นี่เอง ต้องการรองเท้าอย่างนั้นสินะคะ คุณเทรนเนอร์ แต่จะให้ใส่รองเท้าคู่นี้ ตอนนี้มันเร็วเกินไปหน่อยไหมคะ คุณต้องเริ่มจากการฝึกหัดเดินต่อแต่ดูก่อนนะ
โอ้โห ให้เดินต่อแตะ ได้แน่นอนครับคุณแม่ โอ้